ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาพบกันกับพี่ปอนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างง่ายนะครับ โดยการใช้โปรแกรม Microsoft Excel กัน โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เราก็ทำการเปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมานะครับ โอเค คลิปนี้นะครับก็จะเหมาะกับคนนะครับที่ต้องการเรียนรู้การทำบัญชีอย่างง่ายนะครับ เราจะเริ่มต้นโดยการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับ ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะทำบัญชีรายรับรายจ่าย แล้วต้องการปริ้นออกมานะครับ ผมแนะนำให้ไปตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ทำแล้วก็เอาไว้ในโปรแกรมนะครับ ก็คือว่าไม่ได้ปริ้นออกมาเนี่ยทำไว้เก็บไว้เอาไว้ดูเฉยๆนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องทำตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่จะปริ้นนะครับ แนะนำให้ไปที่เมนู Page Layout ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือก Size นะครับ ให้เป็นขนาดกระดาษที่เราต้องการจะปริ้นนะครับ อย่างเช่น ผมต้องการจะปริ้นขนาด เอ สี่ นะครับ ผมก็เลือก เอ สี่ ครับ สังเกตเห็นว่ามันจะมีแถบตรงนี้ครับขึ้นมาเป็นตัวแบ่งว่าหน้า เอ สี่ เนี่ยมีความกว้างเท่าไหร่นะครับ เป็นตัวกำหนดขอบเขตนะครับ ตรงนี้นี่คือ เอ สี่ ของเรานะครับ แล้วก็เลือกแนวได้ครับ ว่าจะปริ้นเป็นแนวตั้งหรือว่าเป็นแนวนอนครับ Margin จะให้ระยะขอบเนี่ยมันกว้างยังไงนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าได้ โอเคนะครับ โอเค เรามาต่อกันเลยนะครับ อย่างแรกที่ผมจะทำผมก็จะจัดนะครับฟอนต์ให้สวยๆนะครับ อย่างตอนนี้นะครับฟอนต์อาจจะไม่สวยนะครับ เออ มันอาจจะแบบว่า เออ เงินเดือน เงินเดือนครับ โอ้ ฟอนต์มันดูไม่ค่อยสวยเลยนะครับ อย่างแรกผมจะจัดฟอนต์ก่อนก็คือให้ฟอนต์ผมจะใช้ฟอนต์ไทยสารบัญ พี เอส เค ครับ ขนาด สิบหก ครับ ให้ให้ฟอนต์มันดูดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเค ลบออกก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ แถบด้านบนเนี่ยผมจะให้เป็นหัวกระดาษ ผมจะเขียนข้างบนนี้ว่าเป็นบัญชีรายรับรายจ่ายของเดือนเมษายนนะครับ โอเค แต่ว่าก่อนที่จะไปทำด้านด้านบนหัวนะครับ เราต้องมาดูก่อนว่าเราจะมีคอลัมน์ที่ชื่อว่าอะไรบ้างนะครับ บัญชีรายรับรายจ่ายอย่างง่ายเนี่ย อย่างผมที่ผมจะทำครับ ผมจะมีลำดับลำดับที่นะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นแหละเป็นลำดับว่ามีกี่ลำดับนะครับ มีวันที่วันที่ใช้จ่ายเงินครับ รายการ ก็คือว่ามีรายการอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวอธิบายต่อไปนะครับ รายรับรายจ่ายและคงเหลือนั่นเองนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วนะครับ ผมจะให้ตรงนี้เป็นตัวตัวหนาเนาะ ให้ตรงนี้เป็นตัวหนาครับก็กดที่ตัว B ตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นตัวหนา เสร็จแล้วเราก็มาจัดความกว้างของช่องนะครับ ให้เหมาะสม โอเค ลำดับที่นี้อาจจะแคบๆหน่อย นะครับ อาจจะไม่ต้องกว้างมาก นะครับลำดับที่แคบๆหน่อย วันที่ก็ประมาณนี้ โอเค นะครับไม่ต้องกว้างมาก รายการนี้กว้างๆหน่อย เพราะว่าต้องพิมพ์รายละเอียด ว่าทำอะไร ครับสามช่องนี้ขนาดเท่ากัน นะครับ เป็นช่องยอดเงิน นะครับ โอเค เราก็จะทำตรงนี้นะครับ อย่าให้เกินเส้นตรงนี้ นะครับ เราก็ต้องลดลงมาหน่อย ผมขอลดช่องวันที่แล้วกัน น่าจะไม่ยาวขนาดนี้ นะครับ โอเค ลดรายการ โอเค นะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ปริ้นนะครับ ก็อาจจะยาวไปได้นะครับ ไม่จำเป็น ไม่ต้องซีเรียสเรื่องนี้ นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่จะปริ้นก็อย่าให้เกินขนาดตรงนี้ นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ผมจะให้มันอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ ก็โอเค จัดหน้าให้อยู่ตรงกลาง ครับ ด้านบนอย่างที่บอกผมจะให้มันเป็นชื่อหัว เอ่อ ชื่อกระดาษ ชื่อหัวข้อนะครับ ผมก็ใช้เมนู Merge and Center ตรงนี้ ครับ กดปุ๊บ ตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นเหมือน เหมือนเซลล์เซลล์เดียว นะครับ โอเค มันก็ตั้งชื่อว่าบัญชีรายรับ รายจ่าย ประจำเดือนเมษายน สองพันยี่สิบ ให้เป็นสีดำด้วย นะครับ โอเค เราก็จะได้แล้ว นะครับ โอเค เรามาลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ สมมุติว่า อ่า วันนี้เงินเดือนผมออก นะครับ ผมก็พิมพ์วันที่ นะครับ พิมพ์ลำดับที่หนึ่ง วันที่ก็คือวันนี้ วันนี้วันที่เจ็ดเมษายนนะครับ แต่ว่าการพิมพ์ใน Excel เนี่ย Excel จะครับ จะใช้เดือนขึ้นก่อนครับ ก็จะพิมพ์ สี่ ทับ นะครับ คือเดือนที่สี่ วันที่เจ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ อ่า วันที่ขึ้นแบบนี้นะครับ มันไม่สวย ครับ เรารู้สึกว่ามันอาจจะดูยาก นะครับ เราก็ทำการจัด วันที่ใหม่นะครับ โดยที่ผมจะมาเลือกตรง ตรงนี้นะครับ เปลี่ยน format ของมัน ครับ เลือก more number format นะครับ ตรงนี้ เราต้องการให้เซลล์ตรงนี้นะครับ ที่เราเลือกเนี่ยเป็นเซลล์ของวันที่ครับ แล้วก็มาเลือกเป็น date นะครับ เป็นวันที่ ตรงนี้นะครับ หลาย อ่า location ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็นไทยนะครับ ตอน อ่า ครั้งแรกที่เปิดมานะครับ ของหลายคนเนี่ยอาจจะตั้งอยู่ที่ English นะครับ มันก็จะเป็นการแสดงผล วันที่แบบอังกฤษ นะครับ English หายไปไหนแล้ว นี่ นะครับ เป็น United States ครับ ก็จะเป็นวันที่แบบอังกฤษอย่างนี้นะครับ มีให้เราเลือก นะครับ แต่ว่าของผมขอใช้เป็นภาษาไทยแล้วกัน นะครับ อันนี้ก็แล้วแล้วแต่ คนใช้นะครับว่าจะใช้รูปแบบไหน นะครับ ขอเลือกแบบไทยเลือกเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ เป็นวันที่แล้วก็ชื่อเดือนแบบย่อนะครับ แล้วก็ปีพุทธศักราช ผมก็โอเค ครับปึ๊บอ่าเห็นแล้วไหมครับ มันก็จะกลายเป็นวันที่แบบที่เราต้องการแล้ว นะครับ นี่ โอเคไหม แต่ทีนี้ผมไม่อยากให้มันอยู่ริมชิดขวาอย่างเงี้ย อยากให้มันอยู่ตรงกลางทำยังไง สองช่องนี้นะครับ อยากให้อยู่ตรงกลาง ทำยังไง เราก็เลือกเป็นชิด เราเลือกเป็นตรงกลาง ปึ๊บ อ่า โอเค ต่อไปพิมพ์ต่อไปมันก็อยู่ตรงกลางแล้วนะครับ โอเค ครับ รายการ อย่างเช่น รายการแรกที่ผมได้ครับ ก็คือเงินเดือน เงินเดือนออกพอดีเลย วันที่เจ็ด สมมติเงินเดือนผมห้าหมื่น ก็พิมพ์ห้าหมื่นไป นะครับ การแสดงผลแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวเลขเฉยๆนะครับ เป็นตัวเลข เฉยๆ ยังไม่ใช่ตัวเลขทางบัญชี นะครับ สามช่องนี้ ช่องนี้นะครับ เป็นรายรับก็คือเป็นยอดเงิน รายจ่ายก็เป็นยอดเงิน คงเหลือก็เป็นยอดเงิน นะครับ สามช่องนี้นะครับ ผมจะกดให้มันแสดงผลตัวเลขแบบบัญชีครับ โดยผมจะกดตัวลูกน้ำตรงนี้ นะครับ ก็คือเป็น comma style ครับ ก็คือเป็นของ Account นะครับ มันจะมีคอมมามาให้ด้วยนะครับ มีจุดศูนย์ศูนย์ให้ด้วย เป็นเป็นสตางค์ครับ ลองกดให้ดู ครับ อ่า มันก็จะกลายเป็น ห้าหมื่น มีคอมมาด้วยเห็นไหมครับ จุดศูนย์ศูนย์ ห้าสิบจุดห้าศูนย์ นะครับ อ่า รายจ่ายยังไม่มีนะครับ รายการแรกผมเป็นเงินเดือนครับ รับมา ห้าหมื่น นะครับ ลองอันที่สอง นะครับ ถ้าเกิดว่าผมมีทริคทริคหนึ่งนะครับ ก็คือการพิมพ์วันที่แบบเร็วนะครับ ถ้าเราต้องการจะกดวันที่นะครับ ให้มันขึ้นมาครับ คือเป็นวันที่ของวันนี้เนี่ย ให้เรากด Control นะครับ แล้วก็เป็นตัว semicolon นะครับ กด Control ค้างไว้แล้วกด semicolon semicolon อยู่ตรงไหน อยู่ตรงวอลแหวนนะครับ บนคีย์บอร์ด นะครับ แล้วก็ทำการกด Control แล้วก็กด semicolon นะครับ Excel เนี่ยจะทำการ insert วันที่วันนี้ให้เราเองครับ แล้วก็กด enter อ่า นะครับ เราไม่ต้องพิมพ์วันที่เองแล้วต่อไปนะครับ แล้วก็ทำการ กด Control แล้วก็ semicolon นะครับ มันก็จะ insert วันที่วันนี้ให้กับเรา นะครับ โอเค รายการเอาสมมุติว่าได้เงินมาแล้ว ทำอะไรดี ซื้อมาม่ากิน เออ เงินเดือนห้าหมื่น ซื้อมาม่ากิน นะฮะ โอเค แต่ว่ามาม่าเรานะครับ จะไม่ใช่ซองละหกบาท เราจะกินมาม่าซองละแปดสิบเก้าบาท นี่ เป็นช่องรายจ่ายนะครับ แปดสิบเก้าบาท โอเค มีอีกอันนึงแล้วกันอ่ะ insert วันที่วันนี้ ทำอะไรดี ทำอะไรดีครับ ซื้อ iPad นี่ได้เงินเดือนมา ห้าหมื่น เงินเดือนเดือนแรก ซื้อ iPad นะครับอ๋อ iPad เท่าไหร่ดี หมื่นสองพัน แล้วกันเนาะ โอเค หมื่นสองพัน นะครับ โอเค แล้วช่องคงเหลือนี่ล่ะ ทำยังไง อันนี้เราต้องคิดนิดนึงนะครับ มันจะมีการใช้สูตรอยู่นะครับ ผมจะบอกสูตรให้ฟังนะครับ การพิมพ์สูตรใน Excel นะครับ เราจะต้องเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เท่ากับเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าเราจะเริ่มพิมพ์เป็นสูตรนะครับ ยอดคงเหลือบรรทัดแรกนะครับ เกิดขึ้นได้ยังไง คงเหลือบรรทัดแรกนะครับ มันก็เกิดจากยอดรายรับในช่องแรกในบรรทัดแรกของเรา ลบกับรายจ่าย ถูกต้องไหมครับ อ่า แล้วก็เท่ากับ แล้วก็เซลล์ตรงนี้ ปึ๊บ ครับ กดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเลือกเป็นเซลล์นี้ให้ ขึ้นเป็นเซลล์ ดี สาม ดี สาม นี่หมายความว่ายังไงนะครับ ดี สาม ก็คือตัว D เนี่ยมาจากคอลัมน์นะครับ คอลัมน์ก็คือตัว D นะครับ เป็นคอลัมน์ตัว D เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็อยู่ใน อ่า row ที่สาม ก็คือ row นี้นะครับ ดี สาม นะครับ ก็คือเซลล์นี้นั่นเองนะครับ ลบกับยอดรายจ่ายตรงนี้ปึ๊บ ก็คือ อี สาม นั่นเองนะครับ กด enter ปึ๊บ อ่า ก็จะได้ ห้าหมื่น ครับ อันนี้เป็นของบรรทัดแรกนะครับ เสร็จแล้ว บรรทัดต่อมา มันคงเหลือยอดตรงนี้ครับ ยอดคงเหลือตรงนี้จะเกิดจากอะไร อ่า อันนี้ต้องคิดนะครับ ผมจะบอกครับ โอเค เราเริ่มต้นสูตรนะครับ เท่ากับ ยอดคงเหลือตรงนี้นะครับ ก็จะมาจากยอดคงเหลือเดิมของบรรทัดที่แล้วนะครับ บวกด้วยรายรับของบรรทัดนี้ ลบด้วยรายจ่ายของบรรทัดนี้นะครับ มันก็จะเท่ากับว่าเอา ห้าหมื่น คือยอดคงเหลือเดิมนะครับ มาบวกกับรายรับของบรรทัดนี้นะครับ ซึ่งรายรับตรงนี้เป็นช่องว่างก็คือศูนย์นั่นเองนะครับ เป็น ห้าหมื่น บวกกับศูนย์แล้วนะครับ แล้วก็ลบด้วยรายจ่ายช่องนี้นะครับ โอเค กด enter อ่า เราก็จะเหลือเงินอยู่ สี่ เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง บาท นะครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาท นะครับ จริงหรือเปล่า นะครับ ให้เรากดเท่ากับแล้วลองเอา ห้าหมื่น ลบด้วย แปดสิบเก้า บาท อ่า เหลือเท่านี้ นะครับ แล้วสูตรช่องนี้เป็นยังไงนะครับ เป็นยังไง มาจากไหน อ่า มันก็มาจากยอดคงเหลืออันนี้ บวกด้วยรายรับตรงนี้ ลบด้วยรายจ่ายตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ อ่า ซึ่งตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้ การดึงเซลล์ตรงนี้มาได้เลยนะครับ ตรง มุมขวาตรงนี้นะครับ เห็นสัญลักษณ์ cursor ไหมครับ ถ้าเกิดเราเอาไปใกล้ๆตรงนี้ มันจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก ครับ ตรงนี้เราสามารถ copy เซลล์ตรงนี้ได้นะครับ ดึงลงมาเลย นะครับ ปึ๊บ อ่า มันจะทำการ copy สูตรตรงนี้มาให้ นะครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนช่องให้เราด้วย ครับ อย่างช่องนี้ นะครับ อย่างช่องนี้ มันก็เกิดจากช่องนี้ บวกช่องนี้ ลบด้วยช่องนี้ ใช่ไหมครับ แล้วช่องนี้ อ่า เห็นไหมมันก็จะขยับเซลล์มาให้เรื่อยๆนะครับ มาจากช่องนี้ บวกช่องนี้ ลบช่องนี้ อันนี้ก็มาจากอันนี้ นี่ นี่ นะครับ อืม มันก็จะลิงก์ไปเรื่อยๆ ลิงก์ไปเรื่อยๆ นะครับ อย่างนี้ เห็นไหมครับ แต่ทีนี้ปัญหาของเราก็คือว่า เราไม่ต้องการให้มันแสดงผลครับสำหรับช่องที่ไม่มีข้อมูลอย่างช่องนี้นะครับ ไม่มีข้อมูล ยอดคงเหลือก็ควรจะว่างไว้ อ่า ทำยังไงดี ยอดคงเหลือควรจะว่างไว้ ถามก่อนครับว่ามันควรจะว่างเมื่อไหร่ มันควรจะว่างนะครับ ถ้าเกิดว่าทั้งสองช่องนี้เนี่ยว่าง ถูกต้องไหมครับ ไม่มีทั้งรายรับ ไม่มีทั้งรายจ่าย ช่องนี้ก็ควรจะว่างไว้ ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นผมจะแทรกสูตรไปอีกอันหนึ่ง อันนี้อาจจะยากนิดนึง นะครับ ผมจะแทรกสูตร if นะครับ คือถ้า if ครับ แล้วผมก็ใช้ตรรกะนะครับ and and ช่องนี้ เป็นว่าง แล้วก็ช่องนี้เป็นว่าง นะครับ โอเค เรามาค่อยๆดูกันนะครับ ผมใช้ if มาเปรียบเทียบก่อนอย่างแรก นะครับ ใช้ if มาเปรียบเทียบก่อน ถ้า อันนี้คือตัว เป็นตัว logical test ครับ ก็คือเป็น logic ว่าเราจะเอาอะไรมาเปรียบเทียบ ก็คือผมเปรียบเทียบว่าถ้า ดี สี่ ก็คือตรงนี้นะครับ ว่าง และ อี สี่ ก็ว่าง เห็นไหมครับ ทั้งคู่ต้องว่าง เชื่อมด้วยตรรกะ and and คือและ แปลว่าทั้งสองช่องเนี่ยต้องว่าง นะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าสองช่องนี้มันว่าง คั่นด้วยคอมมาครับ value if true ก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นจริง ก็คือสองช่องนี้มันว่างจริงๆ ให้เราทำอะไร แสดงช่องว่างไงครับ ให้มันเป็นช่องว่างๆ ก็จะใส่ช่องว่างไปนะครับ โอเค ถ้าเกิดมันเป็นจริง มันสองช่องนี้มันว่างจริงๆ ก็ให้แสดงเป็นช่องว่างๆ แต่ถ้าไม่ใช่ คั่นด้วยคอมมานะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ value if false นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าสองช่องนี้มันมีช่องใดช่องหนึ่งไม่ว่างแล้วนะครับ ก็ให้ทำตามสูตรนี้นะครับ ก็คือสูตรคำนวณยอดคงเหลือนั่นแหละนะครับ ปิดท้ายด้วยวงเล็บให้ครบ กด enter โอเค แล้วก็ลากมันลงมาเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ อ่า ตรงนี้ก็จะว่างแล้วเห็นไหมอ่า ว่างหมดแล้วนะครับ แต่สูตรยังมีนะครับ ในช่องนี้ยังมีสูตรอยู่ตามนี้นะครับ เพียงแต่ว่ามันแสดงเป็นช่องว่าง เพราะว่าเราไม่มีอะไรมาเพิ่มตรงนี้ ตรงนี้เป็นช่องว่างทั้งคู่นะครับ สมมติว่าสมมติผมเพิ่มรายการนะครับ อะไรดี ได้รับโอนเงินนะครับ ก็คืออยู่มีคนโอนเงินมาให้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ปึ๊บ อ่า เห็นไหม ตรงนี้ก็จะแสดงผลออกมาแล้วนะครับ มันก็เกิดจากช่องนี้บวกช่องนี้ลบด้วยช่องนี้ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บวก หนึ่งพันห้าร้อย ลบศูนย์ ได้ สามพันเก้าร้อย นะครับ เอาอีกอันนึงแล้วกันนะ สงสัยโอนมาผิด โอนเงินคืนนะครับ แต่ว่าเราเป็นคนไม่ดีนะครับ โอเค เขาโอนมาพันห้า เราโอนคืนพันเดียว บอกว่าคุณโอนผิดฉันไม่รู้ อ่า คนโกงอีกนะฮะ <laughs> อันนี้ลองทำไปดูเฉยๆนะครับ จริงๆก็ควรจะโอนคืนเขาให้ครบนะครับ แต่ว่าก็อันนี้ให้ทำดูเล่นๆครับ ให้ดูมันเห็นความแตกต่างนิดนึงนะครับ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีบางคนอยากได้นะครับ เป็นช่องสรุปด้วยนะครับ ก็คือเป็นสรุปรายรับกับสรุปรายจ่าย โอเคไหมก็จัดหน้านะครับ แล้วแต่ที่เราจะชอบเลยนะครับ จะให้มันชิดขวาชิดซ้ายยังไง โอเคครับ สรุปรายรับ สรุปยังไง รายรับ ก็คือสรุปรวมช่องนี้ว่าทั้งหมดนี้มีเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้มีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ครับ มีสูตรหนึ่งนะครับ ชื่อว่า sum นะครับ sum คำอธิบายของเขาก็คือ add all the numbers in a range of cell ครับ ก็คือเอา ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยในเลนส์ที่เราเลือกเนี่ยมาบวกกัน นะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บแล้วก็ทำการเลือกเลยครับ ก็คือเราจะบวกตั้งแต่ช่องนี้จนถึงช่อง ตรงนี้เลย นะครับ วงเล็บปิดกด enter ปึ๊บ อ่าแปลว่าเราได้เงินมา ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท อ่า จริงๆด้วย นะครับ แล้วรายจ่ายล่ะ รายจ่ายล่ะ ก็เหมือนกันครับ ใช้ซัมเหมือนกัน แล้วก็รวมเซลล์ตรงนี้ทั้งหมดเลย และเป็นรายจ่าย ครับ รวมให้หมดเลย ครับ แล้วก็วงเล็บปิด ปึ๊บ โอเค รายจ่ายก็คือ หมื่นสามพันแปดสิบเก้า บาท ก็คือช่องนี้ทั้งช่อง นะครับ แล้วคงเหลือล่ะ ขอเพิ่มคงเหลืออีกอันนึง นะครับ อันนี้ขอย้ายขึ้นไป อ้าว ได้ไหมเนี่ย โอเค อันนี้ย้ายขึ้นไป นะครับ โอเค แล้วก็เป็น อันนี้เป็น คงเหลือ โอเคนะครับ คงเหลือมาจากอะไร มาจากซ้ำช่องนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ นะครับ เพราะถ้าเกิดมาจากซ้ำช่องนี้ดูนะครับ ถ้าเราซ้ำ ซ้ำแค่นี้พออะ เฮ้ย คงเหลือสองแสนเลยเหรอ โอ้โห อยู่ๆก็รวยขึ้นมาเฉยเลย <laughs> ไม่ใช่นะครับ คงเหลือมันก็มาจาก รายรับทั้งหมด ลบด้วยรายจ่ายทั้งหมด ถูกต้องไหมครับ ก็คือช่องนี้ลบช่องนี้ แล้วก็สั่งเลย เท่ากับช่องนี้ลบด้วยช่องนี้ กด enter อ่า ก็จะคงเหลือเท่ากับ สามแปดสี่หนึ่งหนึ่ง ครับ ซึ่งก็เท่ากับยอดนี้ นะครับ โอเคไหม ผมลองเพิ่มอีกอันนึงนะครับ หก เป็นอะไรดี มุดค่าไฟมาละ ผมใช้ค่าไฟไปพันสอง ผมจ่ายค่าไฟพันสอง โอเค ผมก็จะเหลือเงินอยู่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ น่ะ ตรงนี้ก็ตรงกันเลย เห็นไหมครับ ตรงกันเลย นะครับ ตรงนี้ก็จะอัปเดตให้เราเองโดยอัตโนมัติ นะครับ เดี๋ยวเราลองสั่งปริ้นสิ อ่า มันก็จะปริ้นหน้านี้ให้เรานะครับ ถ้าเราสั่งปริ้น นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบง่ายๆ นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยนะครับ ในการทำบัญชีรายรับรายจ่าย นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ นะครับ เดี๋ยวตัว Excel ตัวนี้นะครับ ผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลด นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีทุกคนมากครับ